เรื่องการหารทศนิยม เมื่อตัวหารเป็นทศนิยมและโจทย์ปัญหา สนุกกับโจทย์ปัญหา การหารทศนิยมเมื่อตัวหารเป็นจำนวนนับไปแล้ว มาสนุกคิดกันต่อกับการหารทศนิยม เมื่อตัวหารเป็นทศนิยม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆอ่ะเรามาดูว่าเราจะหารทศนิยมด้วยทศนิยมเราจะทำยังไงกันนะครับอ้าวดูโจทย์ข้อนี้ก่อน มีอยู่ ศูนย์จุดหก เราจะเอาออกครั้งละ ศูนย์ จุดสาม ได้กี่ครั้ง เด็กๆทศนิยมตัวนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วจำนวนนี้ละครับ ศูนย์จุดสาม ก็หนึ่งตำแหน่งเหมือนกันใช่ไหมครับทีนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเวลาเราจะแสดง ศูนย์จุดหก เนี่ยเราจะใช้ตารางอะไร ตารางสิบแล้วระบายสีกี่ส่วนครับ อ่าหกส่วนใช่ไหมครับ นะ ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดสาม เนี่ยเห็นไหมครับก็ระบายสีเนี่ยหกส่วนเราจะเอาออกไปนะครับแต่ละครั้งครั้งละ ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปทั้งหมด ครั้งละ ศูนย์จุดสาม จะต้องเอาออกไปกี่ส่วนครับ สามส่วนแต่ทั้งสามส่วนนี้คือสามส่วนใน ในทั้งหมดกี่ส่วนครับ สิบส่วนใช่ไหมครับออกไปเนี่ยก็คือเอาออกไปสามส่วนนี้นะครับก็คือออกไปทีละ สามในสิบส่วนนั่นเองนะครับดังนั้น เห็นไหมครับก็แบ่งอย่างนี้แล้วก็ออกไปหนึ่งครั้งนะครับสามในสิบและก็ออกไปหนึ่งครั้งสามในสิบตกลงเอาออกไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ อ่าสองครั้งเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดสาม ก็จะได้คำตอบเป็น อ้าวก็เราออกไปสองครั้งมันเป็นศูนย์ล่ะ เออมันก็เราออกไปสองครั้งเพราะโจทย์ถามว่าได้เอาออกไปได้กี่ครั้งก็เอาออกไปได้ สองครั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดสาม คำตอบก็คือสองเห็นไหมครับเพราะโจทย์ถามจำนวนครั้งที่เอาออกไปเราออกไปครั้งละ ศูนย์จุดสาม เนี่ยกี่ครั้งก็ออกไปสองครั้งใช่ไหมครับ อ่ะต่อไป วิธีการนี้ก็คือเราจะใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนนะครับเราก็จะทำทศนิยมที่โจทย์กำหนดให้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ดูโจทย์นะครับ ศูนย์จุดหก เป็นไง ศูนย์จุดหก ถ้าเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่ครับ ก็ เศษหกส่วนสิบจาก ศูนย์จุดหก ตัวนี้เห็นไหมครับก็มาเป็นเศษหกส่วนสิบตัวนี้นะครับแล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ทำเป็นเศษส่วนก็เป็นอะไรครับ
เศษสามส่วนสิบ
อ่าเศษสามส่วนสิบเห็นไหมครับก็เป็นเศษสามส่วนสิบ ต่อไปนะครับเราก็จะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับหรือที่เราจะคูณด้วย ส่วนกลับใช่ไหมครับส่วนกลับของตัวหารดังนั้นเศษสามส่วนสิบเมื่อเราคูณด้วยส่วนกลับจะเป็นอะไรครับ อ่าก็เป็นเศษสิบส่วนสามเพราะนั้นตัวตั้งนะครับคือเศษหกส่วนสิบอยู่คงเดิมแล้วก็คูณด้วยเศษสิบส่วนสามแล้วนักเรียนก็หาตัวหารร่วม นะครับมาคำนวณของการ ที่เศษส่วนคูณกันตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะเห็นว่ามันจะเหลือตัวเศษ เป็นอ่าเป็นสองกับหนึ่งนะครับและข้างล่างก็เป็นหนึ่งคูณกับหนึ่งใช่ไหมครับเด็กๆใช้วิธีการอะไรต่อครับเมื่อเราหาตัวหารร่วมมา หารเรียบร้อยแล้วเราก็คูณโดยตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนสองคูณหนึ่งได้ สองแล้วหนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งนะครับเศษสองส่วนหนึ่งก็คือ สองดังนั้น ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดสาม จึงเท่ากับสองสิ่งที่สำคัญนะครับเราจะเสนอวิธีการ ตรวจคำตอบให้เด็กๆดูด้วยเพราะว่าการ ที่เราจะใช้การตรวจสอบหรือการพิจารณาความสมเหตุสมผลนะครับเอาเป็นวิธีการหนึ่งแต่คราวนี้ครูจะนำเสนอวิธีการตรวจคำตอบให้เด็กๆดูนะครับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำตอบของเราเนี้ยถูกต้องหรือเปล่านะครับซึ่งสะดวกที่จะใช้ในการตรวจสอบอันนี้ความสัมพันธ์ของการคูณการหารเราได้ผลหารเป็นสองใช่ไหมครับเรานำสองมาทำไม คูณกับอะไรครับ อ่าคูณกับตัวหารเห็นไหมครับคูณกับตัวหารแล้วเป็นยังไงผลคูณที่ได้จะเท่ากับ เออจะเท่ากับตัวตั้งเท่ากับ ศูนย์จุดหก เห็นไหมครับ มันก็เป็นวิธีการที่เราจะตรวจได้ว่าสิ่งที่เราคำนวณมานั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่ะ ทีนี้ตอนนี้ใช้วิธี ที่เรียกว่าการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนแล้วเอ๊ะแล้วอีกวิธีหนึ่งอะไรนะ การตั้งหารใช่ไหมครับแต่เนื่องจากการที่ตั้งหารเราตัวหารเป็นจำนวนนับใช่ไหมครับการหารทศนิยมเด็กๆครับสำคัญมากเลยนะครับตรงนี้เราต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับ เอาละสิแล้วเราจะทำยังไง ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดสาม เราจะทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับ ใครจำได้ครับการคูณการคูณที่เราเคยคูณมา คูณด้วยอะไรนะ ศูนย์จุดหก มันจึงจะเป็นหก ศูนย์จุดสาม มันจึงจะเป็นสาม
สิบ
โอ้โหแจ๋วมากเลยเก่งมากนะครับที่จำได้นะครับก็คือ ศูนย์จุดหก ต้องคูณด้วยสิบ ศูนย์จุดสาม ก็ต้องคูณด้วยสิบเพื่อเป็นจำนวนนับแต่มีหลักการอีกเด็กๆครับเวลาที่เราจะทำตัวหารเราต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับนะครับโดยยึดที่ว่าถ้าตัวหารเป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งกีนี้ตอบมาแล้วว่าเราจะคูณด้วยสิบใช่ไหมครับและเด็กๆครับนะถ้าทศนิยมนั้นเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราจะคูณด้วยอะไร
หนึ่งร้อย
อ่าคูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วถ้าทศนิยมนั้นตัวหารนะครับเป็นทศนิยมสามตำแหน่งจะคูณด้วยอะไรจึงจะเป็นจำนวนนับั
พ น
อ่าก็คูณด้วย
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน ตอนนี้ตัวหารเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่งถ้าเราคูณตัวหารด้วยสิบค่าทศนิยมเปลี่ยนไหมค่าของผลหารจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนใช่ไหมครับเพราะตัวหารมันเปลี่ยนไปไงตัวหารมันเป็น เป็นอะไรครับพอคูณด้วยสิบแล้วเป็นอะไร เป็นสามใช่ไหมครับพอเป็นสามถ้าเรานำไปหักเปลี่ยนแน่นอนเพราะตัวหารมันเพิ่มขึ้นนี่ใช่ไหมครับดังนั้นเราจะทำยังไงล่ะให้มันเพิ่มขึ้นเท่ากัน เราก็ต้องไปทำไมครับเออมีคนตอบไปคูณคูณอะไรก็คือคูณตัวตั้ง ตัวตั้งก็ต้องคูณด้วย อ่าคูณด้วยสิบทำไมเด็กๆตอบว่าสิบล่ะมันจะทำให้ค่าไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับผลหารก็จะไม่เปลี่ยนด้วยเพราะว่าเราคูณด้วยสิบทั้งตัวหารและตัวตั้ง นะครับเป้าหมายก็คือทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับเอาละตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเมื่อตัวตั้ง และตัวหารคูณด้วยสิบนะครับเราจะทำกันยังไง เราก็เริ่มจากการคูณนะครับตัวตั้งเห็นไหมครับ ศูนย์จุดหก ก็คูณด้วยสิบและ ศูนย์จุดสาม ก็คูณด้วยสิบ คูณด้วยสิบแล้วเป็นไงครับ ศูนย์จุดหก คูณด้วยสิบได้เท่าไหร่ครับ
ได้หก
อ่าได้หกแล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดสาม คูณด้วยสิบได้อะไรครับ
ได้สาม
อ่าได้สาม หกหารด้วยสามได้เท่าไหร่ครับ
ได้สอง
เออได้สองเก่งมากเลยก็สรุปว่าดังนั้น ศูนย์จุดหก หารด้วย ศูนย์จุดสาม ก็เท่ากับสองเด็กๆจำการตรวจสอบคำตอบได้ไหมครับ จำได้ไหมเออเราจะตรวจสอบคำตอบเป็นไงครับทำไงครับ
เอาสองมาคูณศูนย์จุด
อ่าคูณกับ ศูนย์จุดสาม แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับศูนย์จุดหก
อ่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก ผลหารนะครับสองคูณด้วย ศูนย์จุดสาม ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก อ้าวเรามาดูโจทย์ข้อต่อไปสินะครับ ข้อนี้ตอนนี้กีนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับตอนนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งแล้ว
สอง
อ่าทศนิยมสองตำแหน่งตอนนี้ เราจะทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับตอนนี้ตัวหารคือจำนวนใดครับอันไหนตัวนี้ตัว เรียกว่าอะไร ศูนย์จุดหนึ่งสอง นี้เรียกว่าอะไร ตัวตั้ง
ทศนิยม
ศูนย์จุดศูนย์สี่ คือ ตัวหารเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับเพราะฉะนั้นตัวหารคือ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ คูณด้วยอะไรจึงจะเป็นจำนวนนับ
สาม หนึ่งร้อย
คูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมครับเพราะอะไรจึงคูณด้วยหนึ่งร้อย
เพราะมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง
เพราะมันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งถูกต้องครับเอาล่ะเมื่อตัวหารจะคูณด้วยหนึ่งร้อยตัวตั้งต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยไหมครับ
คูณ
อ่าคูณด้วยหนึ่งร้อยเหมือนกันอ้าวเรามาดูซิว่าเมื่อเราจะคูณทั้งตัวตั้งและตัวหารด้วยหนึ่งร้อยจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณด้วยหนึ่งร้อยได้อะไรครับ
สิบสอง
อ่าได้สิบสองต่อไปหารด้วยอะไรครับ
สี่
หารด้วยสี่ สิบสองหารด้วยสี่ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ
สาม
สามนะครับ แล้วจะสรุปว่า สรุปว่า ดังนั้น ศูนย์จุดหนึ่งสอง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่ากับสามแล้วตรวจสอบคำตอบไหมครับ ตรวจนะครับเราจะตรวจคำตอบเราจะตรวจยังไงครับ
สาม เอาสามคูณด้วยศูนย์จุดศูนย์สี่
แล้ว
จะได้เท่ากับ
เราลองตรวจสอบดูซิเอาเลยลองคูณเลยครับว่า สามคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไหม ได้ไหมครับ
ได้
อ่าเราต้องตรวจสอบจริงๆถ้าเด็กๆเชื่อว่าคำตอบเราถูกต้องมั่นใจว่าถูกต้องบางทีมันไม่ถูกนะครับถ้าตรวจสอบแล้วได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็แสดงว่าคำตอบของเราเนี่ยถูกต้องนะครับต่อไป เอาละคราวนี้ สามตำแหน่งแล้วทศนิยมสามตำแหน่งเอาละนะเดี๋ยวจะจับฉลากเรียกชื่อถาม ครูถามแล้วต้องตอบให้ได้นะครับอ่าคราวนี้จะจับฉลากแล้วล่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ย นะครับได้รู้ว่าเด็กๆเข้าใจหรือยังหลักการต่างๆตอนนี้ตัวตั้ง และตัวหารเป็นทศนิยมทั้งคู่เลย ตัวหารเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สามตำแหน่ง
และ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด กับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ ตัวหารคือจำนวนใดครับ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ เป็นตัวหารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวหารเป็นทศนิยม
สาม
สามตำแหน่งต้องคูณด้วยอะไรจึงจะเป็นจำนวนนับ
หนึ่งพัน
อ่าคูณด้วย หนึ่งพัน เมื่อเราคูณตัวหารด้วย หนึ่งพัน คูณตัวหารอย่างเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับต่อไปเราต้องคูณ ตัวใดครับน้องบีมครับตอบเลยครับเมื่อกี้นี้บอกว่าเราคูณตัวหารนะครับด้วย หนึ่งพัน ไปแล้วถ้าเราคูณตัวหารอย่างเดียวไม่ได้เราต้องคูณกับจำนวนใดด้วย
คูณตัวตั้งด้วยครับ
อ่าเราต้องคูณตัวตั้งด้วยนะครับตัวตั้งต้องคูณด้วยอะไรครับไฟเตอร์ตอบครับ
หนึ่งพันครับ
อ่าคูณด้วย หนึ่งพัน แล้วเด็กๆลองเขียนดูสิครับว่า ศูนย์จุดศูนย์สองแปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะครับก็คือจำนวนที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ เป็นยังไง ถูกไหมครับ นะต่อไปหารด้วยตรวจสอบสิถูกต้องแสดงว่าเด็กๆเข้าใจแล้วตรงนี้ว่าเราจะต้องคูณตัวตั้งนะครับและตัวหารด้วย หนึ่งพัน อ้าวต่อไปลองเขียนต่อไปสิครับว่าตรงนี้เครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันกับผู้คนของเด็กๆนะครับลองเขียนดูสิครับว่า ศูนย์จุดศูนย์สองแปด คูณด้วย หนึ่งพัน แล้วได้เท่าไหร่แล้วก็จะหารด้วยจำนวนใดครับที่คูณด้วย หนึ่งพัน ของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ คูณด้วย หนึ่งพัน อ่าบางคนเสร็จแล้วอ่า มาดูซิถูกไหม ยี่สิบแปดถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อ่าหารด้วย สิบสี่ แล้วบางคนได้คำตอบแล้วเท่ากับสองเห็นไหมครับยี่สิบแปดหารด้วยสิบสี่เท่ากับสอง ศูนย์จุดศูนย์สองแปด หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ได้ผลหารเท่ากับ สอง นะครับแล้วเราก็ตอบสอง อ่ะตอนนี้เด็กๆเราตรวจสอบคำตอบสิครับว่าคำตอบที่เราได้มาเนี้ยถูกต้องหรือเปล่า เป็นไงครับได้เท่ากับตัวตั้งไหม
ได้ค่ะ
อ่าได้เท่ากับตัวตั้งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด นะครับ อ่าเด็กๆครับจะสังเกตว่าเมื่อกี้นี้ตำแหน่งทศนิยมเป็นไงเท่ากันหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมตัวตั้งก็หนึ่งตำแหน่งเท่ากันกับตัวหาร นะครับสองตำแหน่งก็สองตำแหน่งเหมือนกันแล้วก็สามตำแหน่งก็หารด้วยสามตำแหน่งนะครับตัวตั้งสามตำแหน่ง หารด้วยทศนิยมสามตำแหน่ง ตัวตั้งเป็นทศนิยม สองตำแหน่งก็หารด้วยทศนิยมสองตำแหน่งตัวตั้งเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็หารด้วยทศนิยมสามตำแหน่ง เอ๊ะแล้วถ้าจำนวนตำแหน่งทศนิยมมันไม่เท่ากัน เออ มันจะมีวิธีการอย่างไร เด็กๆอยากลองไหมครับ
อยาก
อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าถ้าจำนวนตำแหน่งทศนิยมมันไม่เท่ากันเราจะทำอย่างไร เดี๋ยวทบทวนหลักการนิดนึงเราจะต้องคูณด้วยสิบด้วยร้อยด้วย หนึ่งพัน เนี่ย เราจะพิจารณาที่จำนวนใดก่อนครับ จำนวนที่เป็นตัวตั้งหรือเป็นตัวหารครับ
ตัว ตัว ตัวหาร
อ่าตัวหารใช่ไหมครับถ้าตัวหารเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งต้องคูณด้วยอะไร
สี่
คูณด้วยอะไรครับ
สิบ
คูณด้วยสิบถ้าตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคูณด้วยอะไร คูณด้วยหนึ่งร้อยถ้าตัวหารเป็นทศนิยมสามตำแหน่งคูณด้วยอะไร อ่าหนึ่งพันทีนี้คูณตัวหารอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ต้องคูณ ตัวตั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะเราต้องคูณทั้งตัวหารและตัวตั้งดูโจทย์ จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับหารด้วยทศนิยมกี่ตำแหน่ง อ้าว ไปเลยครับดูสิ อ้าวตอนนี้เด็กๆก็ทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับครูจะจับฉลากดูสิครับว่าใครจะเป็นผู้ออกมานำเสนอนะครับ น้องพักพิงครับ มาเลยมาเลยครับอ้าว อธิบายเลยครับ
ก็ หนึ่งจุดหกสามสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ก็คือเอา หนึ่งจุดหกสามสี่ มาคูณด้วย หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยมาจากไหน
หนึ่งร้อย มาจากอันนี้ทศนิยม เอ้ย มันเป็นส่วนร้อยค่ะ
อ่าเราจะทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับใช่ไหมครับเราก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นคูณตัวตั้งอ่านึกด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็
ตัวหารเป็นส่วนร้อย ใช่ค่ะ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ก็ได้เท่ากับเป็นแบบนี้ก็คือ หนึ่งหกสามจุดสี่ หารด้วย สอง คำตอบของมันก็คือ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะ ดังนั้น หนึ่งจุดหกสามสี่ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็ตอบ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะ แล้วก็ตรวจคำตอบ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่ากับ หนึ่งจุดหกสามสี่ ค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับปรบมือให้กับพักพิงหน่อยครับ อ่าอ่าเมื่อกี้เราคูณด้วยสิบตอนนี้เราคูณด้วยร้อยนักเรียนสังเกตอะไรไหมว่าโจทย์มันเป็นโจทย์คล้ายๆกันใช่ไหม ใช่ไหมครับ เปลี่ยนที่ตรงไหนครับ
ที่ตำแหน่ง
ตัวหารอ่าตัวหารจำนวนตำแหน่งทศนิยมเท่ากันหรือเปล่าครับ ไม่เท่ากันนะครับตอนแรกเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับ พอโจทย์ข้อนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเอาหลักการมาแล้วครับว่าเราจะทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับเราทำยังไงเมื่อทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คูณด้วยสิบทั้งตัวตั้งและตัวหารใช่ไหมครับและถ้าตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ต้องคูณด้วย ด้วย หนึ่งร้อยทั้งตัวตั้งและตัวหารนะครับแล้วถ้ามันเป็นทศนิยมสามตำแหน่งล่ะก็คูณด้วยอะไร
คูณด้วยหนึ่งพัน
อ่าคูณด้วย หนึ่งพัน ทั้ง
ทั้งตัว ตัว ตัวตั้งแล้วก็ตัวหาร
ตัวหารและตัวตั้งคือเราดูที่ตัวหารว่าเป็นทศนิยมสามตำแหน่งใช่ไหมครับเราก็คูณทั้งตัวหารและตัวตั้งด้วย หนึ่งพัน เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โจทย์ปัญหานะครับ โจทย์มาแล้วโจทย์ข้อนี้นะครับ อ่านโจทย์นะเจอโจทย์เราต้องอ่านก่อน มีเผือกกวน สิบสี่จุดเจ็ด กิโลกรัมแบ่งใส่ถุงละ ศูนย์จุดสามห้า กิโลกรัมจะได้เผือกกวนกี่ถุง คุณแม่อาจจะกวนเผือกนะครับได้ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลกรัมนี่แหละ นะครับแล้วเราก็จะแบ่งใส่ถุงไปขายนั่นเองนะครับ จะได้เผือกกวนกี่ถุง อ่ะพออ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาเริ่มวิเคราะห์โจทย์กันแล้วครับจากโจทย์ข้อนี้เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์โดยเริ่มที่ว่า
หาว่าโจทย์ถามอะไร
เออโจทย์ถามอะไรตอนนี้ในที่นี้โจทย์ถามอะไรครับ
จะได้เผือกกวนกี่ถุง
อ่าจะได้เผือกกวนกี่ถุงและต่อไปก็ต้องพิจารณาว่า
โจทย์ให้อะไร
โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างอ่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับ
มีเผือกกวน สิบสี่จุดเจ็ด กิโลกรัม
อ่า
แบ่งใส่ถุงละ ศูนย์จุดสามห้า กิโลกรัม
อ่านะครับพอเราได้แล้วเราวิเคราะห์โจทย์แล้วเราก็ต้องดูว่าโจทย์ที่ให้มาเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเราจะใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ครับ
วิธีหาร
อ่าจะใช้วิธีหารใช่ไหมครับนั้นเราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ อ่าเด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์สิครับ พอเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จเรียบร้อยเด็กๆก็แสดงวิธีทำได้เลย การหารอย่าลืมนะครับเด็กๆเวลาที่เรา วิเคราะห์โจทย์ได้ว่าการหารต้อง ดูว่า จำนวนใดจะเป็นตัวตั้งจำนวนใดจะเป็นตัวหารคิดให้ดีๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วมันสลับที่กัน นะครับข้อความของโจทย์แล้วแต่ว่าโจทย์แต่ละข้อจะเขียนข้อความนั้น ตัวตั้งของการหารจะอยู่ตรงไหน อ่าตอนนี้เด็กๆทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ้าวทีนี้เรามาดูเฉลยแล้วครับว่าเด็กๆทำกันถูกต้องไหม มาดูนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่เด็กๆเขียนดูสิครับถูกต้องไหม สิบสี่จุดเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุดสามห้า เท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมครับ อ่าแล้วเราก็แสดงวิธีทำ เป็นไงถูกต้องไหมครับ สี่สิบสองถุงเห็นไหมครับครูเดินดูแล้วทุกคนก็ได้คำตอบสี่สิบสองถุงเหมือนกันนะครับถูกต้องทุกคนเลยทีนี้เด็กๆครับ ครูเห็นเด็กๆตรวจสอบคำตอบด้วยนะครับดีมากเลยครับทุกครั้งที่เรา หาผลหารนะครับ ก็อย่าลืมตรวจ คำตอบด้วยนะครับหรือจะตรวจสอบความสมเหตุสมผลก็ตามแต่อันนี้เราจะเลือกการตรวจสอบคำตอบก็เด็กๆทุกคนก็ทำนะครับ ขอย้ำว่าอย่าลืมที่ได้คำตอบแล้วเราต้องตรวจสอบนะครับคำตอบทุกครั้งหรือจะตรวจสอบความสมเหตุสมผลก็ได้นะครับเอาละครับเด็กๆครับวันนี้เป็นไงครับมีอะไรสงสัยไหม
ไม่มี
ไม่มีเข้าใจหมดเลยอ่าเดี๋ยววันนี้รับการบ้านไปทำด้วยนะ นะครับอ่าเด็กๆครับ วันนี้ไม่มีใครสงสัยอะไรทุกคนก็เก่งมากเลยนะครับอ่าหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ค่ะ